ครับพามาดูไผ่ที่เราปลูกไว้ พอได้ฝนเขาก็เริ่มออกหน่อแล้วครับเนี่ย แทงมาหลายหน่อแล้ว เป็นไผ่ตรงลืมแล้งครับ เพราะช่วงนี้ปลายเมษา แล้งครับหน้าแล้ง เขาก็ยังแทงหน่ออยู่ครับ เป็นไผ่ที่เราปลูกใหม่ครับเนี่ย ลำแม่เขาไม่กี่ลำเองครับหนึ่งสองสามเอง ถ้าลำใหญ่เขาก็ให้หน่อใหญ่แล้วครับ พามาดู เป็นไผ่ที่เราปลูกไว้ข้างบ้านครับ ผักสวนครัว รั้วข้างบ้านครับ บรรยากาศเช้าๆ ฟังเสียงนกกันครับ นี่ปลูกได้ ถ้าเก็บ สองปีแล้วครับ ปีที่แล้วเขาก็ ออกหน่อเยอะกินไปหลายหน่อเหมือนกันครับ มีนก มาให้กำลังใจนะครับ ลงมาให้กำลังใจเรา ผัวเมียครับมาคู่หนึ่ง ครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรกันมากครับดูกันสั้นๆถ้ายาวมากกลัวจะเบื่อ ให้มาดูหน่อไม้ สักอาทิตย์เราคง ได้แกงแล้วครับ ให้เขายาวกว่านี้สักหน่อย ว่าไม่ต้องรีบร้อน เอาใบไม้ใบหญ้าคุมไม่ได้ไก่เข้ามาเขี่ย เราก็เลยปล่อยเลย ขี้เกียจ ขี้เกียจคุมครับคุมแล้วเขาก็มาเขี่ยออกเนี่ย เราก็เลยปล่อย เช้าให้ฟังเสียงนก อันนี้ก็คงแดดร้อนเหมือนเคยครับ ร้อนมากปลายเมษาเนี่ย ครับวันนี้ก็ เอากันสั้นๆนะเดี๋ยว เก็บไปแกงวันไหนจะถ่ายให้ดูกันอีกรอบหนึ่งครับ